ที่จังหวัดระยองกันนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยจะน่ารักอีกแล้ว เวลาเราอาศัยอยู่บ้านเนี่ยที่ใดที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเจอเพื่อนบ้านดีเหมือนมีแต้มบุญแต่ชาติปางก่อนนะ
จริงค่ะ
แต่ถ้าเกิดเจอเพื่อนบ้านไม่ดี เหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรนะครับรอบนี้เป็นคุณลุงเนี่ยออกมาร้องเรียนบอกว่าร้องเรียนแบบนี้เป็นร้อยร้อยครั้งแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น เพื่อนบ้านจับกลุ่มตั้งวงสังสรรค์กัน เปิดเพลงดังทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนครับ ลองคิดดูจินตนาการว่านี่เป็นบ้านเรา แล้วเพลงดังแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนใช้คำนี้
แล้วเขาออกมาตั้งวงกันนอกบ้านนะโอ้แล้วเสียงสนั่นเลยอะ
จริงๆเขาก็ทำกันอยู่ในบ้านเขานั่นแหละแต่เพลงอ่ะมันดังออกมานอก
แต่เสียง
เผื่อแผ่มาถึงเพื่อนบ้าน
บ้าน แล้วมันไม่ได้เผื่อแผ่เฉพาะช่วงเวลากลางวันไงพี่บี
ค่ะ
เอ้า
พี่เก๋งกลางค่ำกลางคืนบางทียันหว่างฮะ
โอ้โห
เขาไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนหรอ
ไม่หลับไม่นอน
ก็เขาหมุนเวียนกันอยู่แบบนี้
ไม่แล้วเขาเช้าไม่ไปทำงานเหรอเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า <laughs> ไม่ทำงานทำการกันหรือเปล่าแต่ข้างบ้านที่อยู่ติดกันแล้วถ่ายคลิปออกมาให้ดูเนี่ยเป็นคุณลุงท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณลุงนกน้อยเพชรผู้อายุ 54 ปีมาขอร้องเรียนเลยครับบ้านอยู่ที่ชุมชนห้วยโป่งในหมู่ 2 ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองของจังหวัดระยองบอกตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะว่าเพื่อนบ้านจับกลุ่มตั้งวงกินเหล้ากันเปิดเพลงเสียงดังเป็นประจำปัญหาแบบนี้เรื้อรังมานานเป็น10 ปีไม่ได้พักผ่อนนะครับนอนก็ไม่ได้บางคนเนี่ยหลับยากอย่างพี่บอลเนี่ยหลับยากเสียงแบบเอาจริงแค่กรรไกรตัดเล็บร่วงตกพื้น
ก็ตื่นแล้วเหรอ
ก็ตื่นแล้วแค่นั้นจริงๆเพราะนั้นคนที่บ้านจะรู้ดีเวลาเดินผ่านห้องจะ
โอ้โห
ต้องเงียบๆแต่ถ้าเป็นดิฉันล่ะก็แม่บอกว่าถ้าไฟไหม้ลูกก็ตายในกองเพลิง
เงียบๆ อันนี้เขาเรียกนอนกินบ้านกินเมือง
จริงเหมือนกัน
หลับแบบหายไปจากโลกเลย
เนี่ยแหละครับแต่ทีนี้คุณลุงเนี่ยเขาเป็นคนขับรถบรรทุกเป็นอาชีพไงเพราะฉะนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอการนอนหลับที่ดีมันจำเป็นมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะความจริงคุณลุงเนี่ยเคยไปว่ากล่าวตักเตือนเพื่อนบ้านแล้วนะครับขอความร่วมมือให้เบาเพลงลงหน่อยลุงไม่ได้ห้ามไม่ให้จัดปาร์ตี้นะ
ค่ะ
จัดได้แต่เบาหน่อยได้ไหมแล้วกลางค่ำกลางคืนเนี่ยยันหว่างแบบนี้ก็ควร
ค่ะ
เว้นบ้าง
จะเห็นใจเพื่อนบ้านด้วยแต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับแล้วคุณคิดดูดิเพื่อนบ้านเวลาเตือนกันหลายๆรอบอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเขา
อุ๊ย จะโมโหกันไหมอ่ะ
ไม่พอใจไงถึงขั้นมีปากเสียงขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาแล้วแต่ว่าเนี่ยเพื่อนบ้านกลุ่มนี้ก็ยังมีพฤติกรรมแบบเดิมแทบทุกวันหนักไปกว่านั้นพอเถียงกันแล้วก็ผิดใจกันแล้วไง
ใช่
ตอนหลังๆเนี่ยมีการตะโกนด่า
อ้าว
พูดจากระแนะกระแหนท้าทายกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยคุณลุงบอกเลยว่าเป็นความโชคร้ายที่บ้านเนี่ยมาอยู่ติดกับวัยรุ่นกลุ่มนี้ลุงอาศัยอยู่ที่นี่มานานตั้ง 20 ปีบ้านหลังนี้เนี่ยที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยมาอยู่หลังจากที่ลุงย้ายเข้ามาประมาณ 2-3 ปีเท่านั้นเองเคยโทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.ห้วยโป่งย้ำอีกทีสภ.ห้วยโป่งเอาอีกรอบก็ได้สภ.ห้วยโป่งโทรไปเป็นร้อยครั้งแล้วแต่ตำรวจก็ช่วยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้องมาร้องเรียนผ่านอมรินทร์ทีวีนี่แหละเพื่อจะสะท้อนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบซึ่งก็รวมถึงตำรวจสภ.
ห้วยโป่ง
ห้วยโป่งว่าควรจะต้องแก้ปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่ด้วยเพราะตอนนี้ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครแล้วอ่ะไม่ใช่เฉพาะบ้านคุณลุงที่เดือดร้อนมีบ้านอีกหลายหลังที่เดือดร้อนแบบนี้แต่ไม่มีใครกล้าร้องเรียนเพราะร้องเรียนไปตำรวจก็ไม่ทำอะไรก็เลยกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยฟังจากคุณลุงนกน้อยครับ
เพราะเราต้องการพักผ่อนเพราะว่าเราคนขับรถสารเคมีคือเรามีความเสี่ยง เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดไปสารเคมีลงข้างทางความเสียหายคือมันเยอะ เราก็อยากพักผ่อนให้เต็มที่แต่นี้คนรอบข้างเขาอาจจะอยากทำแต่ เขาก็กลัวแบบ มีปัญหาอะไรอย่างนี้
พอเห็นคุณลุงนะเป็นตัวแทนหมู่บ้านโทรศัพท์หาตำรวจสภ.ห้วยโป่งเป็นร้อยร้อยครั้งก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านคนอื่นก็บอกว่าไม่อยากมีปัญหาเอามันอยากเปิดก็ให้มันเปิดไปเราก็ยอมนอน
อันนี้รอบที่ 7แล้วนะ
ค่ะ
อุดหูเอาก็แล้วกันแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบที่จะมาต้องมานั่งดูแลตัวเองไงก็แค่อยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอ่ะช่วยๆกันแล้วทำไมมันต้องปาร์ตี้กันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้คือเขาไม่ได้ห้ามให้ปาร์ตี้
คือถ้าเป็นเทศกาลแล้วเข้าใจเลยนะ
คือลุงไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวนะบอกให้มันหยุดปาร์ตี้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้บอกเลยแค่ขอให้เบาเสียงลงหน่อยแล้วช่วงเวลาที่ชาวบ้านชาวช่องเขานอนกันน่ะบางทีก็ไม่ต้องยันหว่างก็ได้
คนเมาแล้วเหมือนหูจะไม่ค่อยดีว่าไหมพอเมาต้องเปิดดังๆต้องร้องดังๆ
ต้องเปิดดังๆ